อรุณสวัสดิ์ค่ะ ข่าวลายนวลละออ อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะเป้าเป้า อรุณสวัสดิ์ค่ะไปเราไปเล่นสวนกัน เดี๋ยว เราไปเล่นสวนกันค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะวันนี้ก็ลงสวนเหมือนเดิมนะคะทุกคน บรรยากาศตอนเช้านะคะ กระถินนะคะเก็บไปกินก็ตำหุง เป้าเป้า เป้าเป้า อังเปาวิ่งตามตอนเช้านะคะ อังเปาวิ่งตามค่ะตอนเช้าค่ะ อังเปามาชมสวนเหรอ อังเปามาชมสวนกับแม่ หนูดูกล้องเร็ว เออ เออ ดูเขา คุณอังเปาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าวไลน์มาแล้วข่าวไลน์มาแล้วดูดิดูดูข่าวไลน์มาแล้วนะหาย มันไปไหนแล้วไม่รู้ ข่าวไลน์มาแล้วมานี่เร็วข่าวไลน์ข่าวไลน์มานี่ อังเปา อังเปา อังเปาของมามีสวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่นเสือกับหมาหน่อยค่ะตอนเช้าค่ะพี่น้อง ตอนเช้าเช้านะคะ มาเร็วมาเร็วมานี่ อ้าวลมแล้วมานี่มาหาแม่เร็วมานั่งเนี่ยมานั่งเนี่ยน้ำเพลินเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อือฮึอือฮึไหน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 ดูสิ ไหนดูสิหน้าไม่ล้างเลยอะเปา มาชมสวนนะลูก มาชมสวนหน้าไม่ล้างเลย เดี๋ยวเย็นนี้เราทำสวนกันนะ เย็นนี้เราทำสวนกันนะคะ ขาวลายไปไหนเมื่อกี้ เมื่อกี้ขาวลายน่ะขาวลายแอบอยู่ตรงนั้น ขาวลายแอบอยู่ตรงนั้นเลย ขาวลายแอบอยู่ตรงนั้นเลย ขาวลายมาแล้ว มิวมิวน้อยแม่มาแล้วไปไหนเนี่ยไปไหนน่ะนานนานดูสิทีนี้ นานได้ที่เล่นแล้วดูสิเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหมคุณขาวลาย สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกมากละสิคะอาเปาไปไหนลูก ไม่เอาไม่เอาเปาเปามานี่ ไปแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ คุณเปา เล่นบักลี่แล้วผู้นั้น เล่นบักลี่แล้วเล่นบักลี่แล้วหนูก็สนุกสนานเลยหนูหนูหนู หนูน่ะปุ่นเป่าไปแล้ว โอ้ อังเปาสนุกไหม นี่หม่องเล่นแล้วอ่ะที่นี่ เปา พังแล้วลูก มานี่ เปาเปาออกมานี่ มาไหมลูกออกมานี่ ออกมานี่สินี่ไม่เหมือนข่าวลายเลย หายังลูกหายัง หาอะไร ไปหาเปาเร็ว ไปหาเปาเสียเปามันไปซ่อนตัว <laughs> เปามันไปซ่อนตัว เปามันไปซ่อนตัวแล้ว เปาเปาออกมาแล้วเปาเปาออกมาแล้วสวัสดีครับไป นะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะจากลาไปแล้วกับหมาน้อยของเรานะคะขอบคุณหลายๆนะคะทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะวันนี้พอแค่นี้นะคะวันนี้พอแค่นี้นะคะพี่น้องสายแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำไปทำงานแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ